เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม STARSEED Asnia Trigger กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ตัวละครน้องเอราดิก้านะครับ ตัวธนูแสงได้มีการอัปเดตเข้ามายังในตัวเกม หลายๆคนสุ่มน้องได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าน้องเนี่ยควรเลือกเหรียญตราอะไร เล่นกับทีมแบบไหน น้องที่เป็นสาย damage critical แบบนี้ทีมอะไรที่ช่วย buff damage ให้น้องทำ damage ได้แรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งใน part นี้ครับผมมีตัวละครมาแนะนำเพื่อนๆถ้าพร้อมกันแล้วก่อนมารับชมฝากเพื่อนกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆหลังจากที่หลายๆคนสุ่มน้องเอราดิก้ากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับและในวันนี้ครับตัวเกมก็ได้มีการแจกตั๋ว Pick Up เพิ่มมาอีก 10 ใบเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มซึ่งส่วนตัวผมแล้วเนี่ยยังไม่สามารถหาน้องมาประดับ ID ได้นะครับผมส่วนใครที่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทีม combo และวิธีการใช้งานของน้องกันด้วยนะครับอันดับแรกเดี๋ยวขอลองเสี่ยงดวงกันต้นคลิปเลยไปฮะ10 ใบมาหรือเปล่าชูนิ้วมา เกลือเป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆครับระยะเวลาของตู้น้องเนี่ยจะอยู่กับเราอยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์หลังจากจบไปแล้วตัวน้องจะเข้าตู้ถาวรตอนนั้นผมค่อยไปสุ่มน้องในตู้ถาวรและที่สำคัญผมมีใบการันตีแสงมืดเว้ยเราค่อยไปเลือกน้องตอนนั้นก็ยังไม่สายนั่นเองและในกรณีที่หลายๆคนได้มาแล้วนะครับตัวละครน้องเนี่ยเราจะเล่นกับทีมอะไรได้บ้างอันดับแรกครับเราจะต้องมาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครน้องกันก่อนนะครับเพื่อนๆโดยปกติแล้วนะครับตัวละครเอราดิก้านะครับตัวน้องเป็นธนูแสงเด่นกับการตีบอสเป็นหลักถามว่าทำไมครับเพราะว่า skill ส่วนใหญ่ของตัวน้องครับยิ่งศัตรูอยู่ในสนามน้อยเท่าไหร่ครับ damage ที่น้องจะสามารถทำได้เนี่ยก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นถามว่าใช้ PVE ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะบางสถานการณ์หรือว่าบางด่านที่ต้องเจอแต่ถ้าในช่วงของ stage หลังๆเนี่ยถ้าใครปั้นน้องไม่สุดการนำไปใช้ในส่วนของเรื่อง PVE เนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับแต่ในกรณีที่เป็นแบบสุลต่านเติมหนักปั้นสุดยังไงก็สามารถใช้ในด่านของการ PVE แล้วก็ตีบอสได้แบบ the best ที่สุดเลยนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครน้องนะครับหลักๆเลยคือยิ่งอยู่ในสนามน้อยตัวน้องจะทำ damage ได้แรงนะครับในส่วนของ skill Awake นะแล้วก็ skill อื่นๆเช่นเดียวกันครับก็จะเป็นจุดเด่นของตัวละครน้องครับไม่ว่าจะเป็นแบบการเจาะเกราะนะครับเมิน def ฝั่งตรงข้าม 35% แล้วก็จะมีการเพิ่ม def ให้กับพันธมิตรนะฮะพร้อมกับการเพิ่มอัตรา critical นะครับแล้วก็ damage critical นะครับเพิ่มขึ้นในส่วนนี้ด้วยตัวน้องเอาจริงๆครับเป็นตัวที่จะเน้นในส่วนของ damage critical เป็นหลักนะครับเพราะว่า passive น้องก็จะเป็นการเพิ่มอยู่แล้วเนาะและที่สำคัญถ้าเราจะเล่นน้องให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดเลยก็คือตัวน้องเนี่ยจะต้องมีค่า attack สูงที่สุดถามว่าทำไมเพราะว่าเวลาตัวละครอื่นๆภายในเกมครับมันจะ buff ให้น้องเนี่ยจะต้องมีการเพิ่มในส่วนของค่า attack สูงที่สุดอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขแรกในการ buff เนาะเงื่อนไขที่2ครับก็คือจะเป็นประเภทธนูนะครับผมก็คือวันนี้ผมคัดอยู่มาประมาณ4ตัว ซึ่งน่าจะเป็น 4 ตัวที่เพื่อนๆสามารถ adapt เอามาใช้สำหรับทีมของตัวละครน้องเอราดิก้าได้นะครับ ทีมน้องเน้นเป็นทีมสาย critical ได้เลยครับ เล่นกับคู่กับพวกราเชลก็ไม่แย่ แล้วก็ถ้าเล่นในช่วงของการตีบอสเนี่ยสามารถนำทั้ง 4 ตัวที่ผมจะพูดเนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของทีม combo ครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาพูดถึง skin ตัวละครน้องกันหน่อยละกันครับ เพราะตัวละครน้องเนี่ยเป็นตัวละครแสงมืดซึ่ง rate การออกเนี่ยมันค่อนข้างยากครับ การปลดในส่วนของระดับ UR เนี่ยน้องก็จะได้รับในส่วนของ skin มาเลยทันทีเนาะอันนี้ก็จะเป็น skin ขั้นแรก ส่วนใครขึ้น LR ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ขั้นที่2นะครับผม ซึ่งทั้ง2 skin เนี่ยจะอยู่แค่ในช่วงของเวลากิจกรรมเท่านั้น ถ้าหมดแล้วนะครับ ต่อให้เราปั้นตามขึ้นมาทีหลังถึงระดับแล้วก็จะไม่ได้นะครับผม แต่ก็บอกเลยว่าน่ารักมากระดับ LR เนี่ยชุดสวยมากเลย เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละคร support กันหน่อยละกันครับ support ทั้ง 4 ตัวที่ผมจะพูดถึงครับ ตัวแรกผมยกให้ตัวละครเฟยนะครับ ตัวเฟยนะฮะจะเป็นดาบสีแดงนะครับถามว่าทำไมผมถึงพูดถึงตัวละครดาบสีแดงนะเพราะว่าในส่วนของ passive เขานะครับจะเป็นการเพิ่ม Attack ให้กับพันธมิตรที่มีค่า Attack สูงที่สุด ถ้าตัวละครเอราดิก้ามี Attack สูงสุดครับได้รับ buff แน่ๆเลยครับส่วนนี้ และที่สำคัญครับทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับ Crit Damage อีก 70%ต่อเนื่องกับเป้าหมายที่เป็นสายซุ่มยิง ซึ่งเป็นประเภทที่แบบว่า buff ให้ตัวซุ่มยิงหรือว่าตัวธนูทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเป็นการล็อก buff อันนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถวางตัวละครเฟยแล้วก็ได้รับ buff ให้กับตัวละครเอราดิก้าโดยทันที โดยที่มันจะเพิ่มอยู่ที่ 70%นั่นเองนะครับสำหรับ crit damage นะครับถ้าติด crit แล้วโดน damage ต่อโอ้โหบอกเลยว่ากระจุยนะฮะอันนี้คือตัวแรกนะ ตัวต่อมาครับตัวที่2นะครับที่เราจะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือตัวละครเบลาเบต้านะครับนี่ตัวละครนี้นะครับสำหรับตัวละครน้องเบลาเบต้าครับก็จะมาในส่วนของ Awake นะครับที่เป็น Ultimate นั่นเองก็จะเป็นการเพิ่มค่า crit 60%ให้กับพันธมิตรสายโจมตีและซุ่มยิงทั้งหมด ในส่วนนี้ครับมันจะเป็นการล็อกให้ทั้งโจมตีที่เป็นสายดาบ แล้วก็ซุ่มยิงที่เป็นแบบนักธนูนั่นเอง อันนี้คือจะได้รับ buff ที่เป็นการเพิ่ม crit damage level 4 9 วินาทีครับอยู่ที่ประมาณ 60%นั่นเองนะครับ ulti ปุ๊บได้รับ buff ส่วนตัวนั้นก็คือ passive ได้รับ buff นั่นเองนะครับแต่ส่วน skill อื่นมี buff ไหมก็มีบ้างครับ อันนี้ก็จะมีแบบตาม stack ที่เขาทำการเพิ่ม แต่ถ้าแบบชัวร์ๆก็จะเป็นในส่วนของ skill Awake นั่นเอง ตัวต่อมาครับเพื่อนๆตัวที่ 3 นะฮะ นั่นก็คือในส่วนของตัวละครบาเลนเซียนะครับผมนี่ตัวน้องคนนี้นะครับที่เป็นดาบเขียวนะครับผมถามว่าตัวน้องได้ buff จากอะไรครับก็คือตัวน้องมาจาก skill A1 นะ skill แรกนะครับโดยที่จะต้องมีเงื่อนไขคือว่าให้พรรคพวกที่ติดตั้งไว้ในแถวกลางและก็แถวหลังนะครับผมก็คือจะเป็นการวางทีมล้อแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแถวกลางหรือว่าแถวหลังเนี่ยคือสามารถได้รับ buff ได้เลย ซึ่งจะได้รับ buff ในส่วนการเพิ่มค่า crit damage เนี่ยเลเวล3อ่ะ 45%นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการ buff ของบาเลนเซีย ส่วนตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึง แต่ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีเงื่อนไขนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวละครน้องเฮเลน จะสังเกตไหมว่าตัวละครที่มีการเพิ่ม buff พวก crit damage crit dam เนี่ยมักจะเป็นตัวละครประเภทสีแดงนะครับเท่าที่ผมหามานะก็คือจะเป็นสีแดงเป็นหลัก ส่วนตัวละครเฮเลนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการใช้การฟื้นฟูเนาะเพราะว่าการเพิ่มของน้องครับก็จะมาจาก skill EX หรือว่าการ์ดนั่นเอง โดยที่ skill มีเงื่อนไขครับจะต้องเชื่อมโยงนะครับกับ passive กันก่อนนะครับก็คือว่าเมื่อได้ฟื้นฟูจะได้รับเอฟเฟกตรงนี้นะครับเมื่อเราได้รับเอฟเฟกครับก็จะทำการเพิ่มค่า crit damage 80% ต่อเนื่องแก่พันธมิตรที่ติดสถานะ buff ที่น้องได้ทำการจ่าย buff ไปนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ buff ของทั้ง 4 ตัวละครนะครับ ส่วนเหรียญตราเราจะเลือกเหรียญตราอะไรให้กับตัวละครน้องเอราดิก้าดีนะครับ ถ้าที่ผมดูคุณสมบัติแล้วก็ความสามารถของตัวละครน้องเอราดิก้านะ เหรียญตราที่ผมมองว่าน่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับผมอันดับแรกเลย ในช่วงของสปิก้านะครับก็หาในส่วนของเป็น Attack Percent ติดกับพวก Attack Speed ก็ได้นะครับ จะเป็น Attack Percent ล้วนหรือว่า Attack Speed ติดมาก็ไม่แย่นะครับ ติดมาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะอันนี้คือสามารถหาได้เลย ส่วนขั้น 2 ครับ ก็จะเน้นในส่วนของ Attack เข้ามาครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มในส่วนของอย่างอื่นเพิ่มเติมครับ นั่นคือ Damage Ultimate ครับ ก็จะทำให้ skill Damage ของน้องแรงขึ้น หรือเพื่อนๆจะไปโฟกัสในส่วนของ Crit Damage ด้วยก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นค่าใดค่าหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกัน ยิ่ง Crit Damage สูงก็จะทำให้น้องเวลายิงแล้วติด Critical เนี่ยจะค่อนข้างแรง ส่วนอันสุดท้ายเหมือนเดิมครับผมก็มีติดค่า crit dam แล้วก็ damage ultimate นะครับหรือจะอันนี้จะโฟกัสเป็น damage ultimate ไปเลยก็ได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นค่า crit dam มาเลยก็ได้ครับ ขอแค่มี attack ติดมาด้วยนะครับ ยิ่งทำให้ค่า attack น้องสูงเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่น้องจะได้รับ buff มันก็จะสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเลือกใช้เหรียญตราแล้วก็ทีม combo เนาะส่วนการจัดทีม formation นะครับอันนี้จะเป็นการจัดทีมตัวอย่างเนาะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่มีตัวละครน้องแต่เพื่อนผมเนี่ยมีนะฮะเราก็จะมาทำการจัดทีมโดยการยืมแบบทหารรับจ้างนั่นเองนะฮะนี่เลเวล170ครับตัวน้องจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับเมื่อเราวางตัวน้องเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาตัวละคร buff ที่ผมพูดถึงนะครับมาทำการวางเพื่อให้ตัวน้องเนี่ยสามารถได้รับ buff ทันทีเลยนะครับก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมที่เราดูนะครับมีเฟยกับบาร์บิเบตนะครับนี่จะวางตัวนี้ก็ได้ครับเฟยตัวเดียวนะครับอย่างน้อยน้องก็ได้รับ buff แล้ว ที่เหลือเราก็จัด formation ตามปกติของเราเลยนะครับโดยที่เอาตัวละครนี่เลโฮนะครับมาจ่าย CC นะครับแล้วก็มีตัวแท้งยืนหน้า แล้วก็ไอรี่อีกตัวหนึ่งมาเล่นอย่างนี้ก็ได้หรือว่าถ้า support ไม่พอ ตัวละครน้อง ulti ค่อนข้างช้าครับก็เอาตัวละครชาลี่นะครับนี่มาเล่นเกต ulti ก็ดีนะครับผมก็จะทำให้ตัวน้องเนี่ยสามารถใช้งาน ulti ได้ไวส่วนการตั้งค่าการต่อสู้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยที่จะเน้นในส่วนของ skill Awake เป็นหลักเพราะว่า skill เนี้ย มันจะการันตีการติด critical 100%ของ skill เนาะส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นแบบว่าลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ลดในส่วนของ Attack ของศัตรูถ้าอยากชัวร์ๆก็เป็นอันนี้ แล้วก็หาตัว buff มาเป็น passive จะทำให้ตัวน้องเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้ดี หรือจะหาบาร์บีเบตมาก็ได้นะฮะก็ใส่ไป เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วก็ทำการกดต่อสู้ได้เลย ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจัดทีม combo ของตัวละครเอราดิกาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไปด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ